จังเขาแบบ มีการดมรักแร้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กระแสโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ในโลกโซเชียลยังไงคะเรื่องนี้อยากอธิบายยังไงบ้าง
ก็น่าจะ ด้วยความที่ผมอ่านไม่ละเอียดหรือเปล่าตอนนั้นมันก็เป็นการเร่งรีบอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ทันตั้งตัวว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับก็
อืม
ตกใจอย่างที่ทุกคนเห็นแบบสีหน้าก็จะแบบเหวอๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันมีในบีฟไหมคะว่าเราจะต้องรีวิวอะไรขนาดนั้น
อืม
จริงๆบีฟเขาบอกมาแค่ว่าไลฟ์สนุกสนุกกับแม่ลีน่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่าแบบว่าขนาดนั้นเลยอะไรก็
อืมอืม เอออย่างนะตอนนั้นเองหน้าเราก็ค่อนข้างจะเสียเหมือนกันในจังหวะที่เขาดึงเสื้อขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออณตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่อะ
ครับ <laughs> ก็คิดแบบว่า ขอความช่วยเหลือหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นมันคงแบบ The show must go on มันก็ต้องทำงานให้จบอะไรเงี้ยเราจะไปแสดงสีหน้าหรือว่าเดินออกไปมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็ต้องทำงานต่ออะไรเงี้ย
เออ อืม อืมอืม อืม
แสดงว่ามันเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นแบบว่ารวดเร็วมาก
ใช่ครับ
อืมนะ
แสดงว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีอยู่ในบีฟหรือว่าอะไรหรือว่าจะมีการมาแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไร
อ๋อไม่มีครับบีฟก็แค่ร่วมสนุกกับแม่ลีน่าจังให้สนุกสนุกแค่นั้นเองครับช่วยกันขายของอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเรารู้
อืม
ไม่ได้มีการตกลง
แบบว่ามันจะมีแบบขนาดนี้อย่างเงี้ยเรายังจะแบบรับงานไหมคะ
ก็คงต้องคุยกับแม่ลีน่าว่าเออถ้าทำแบบนี้เราก็คงลำบากใจที่จะทำอะไรเงี้ยขอเป็น soft กว่านี้ได้ไหมเราจะได้ร่วมงานกันสบายใจทั้งคู่ครับ
อืม
เพราะแม่ลีน่าบอกว่ามันเป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบสำหรับดูแลแบบรักแร้อะไรอย่างเงี้
อืม
อ๋อไม่ขนาดนั้น
ยมันก็ต้องมีเทรนการดมไง
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์คือเช็ดผิวกายฮะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยเช็ดค
เออ
า
ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
อันนั้นน่าจะทำเพื่อความ entertain ของคนดูมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อย่างแฟนคลับเองก็บอกว่าการหยุมหัวก็แรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
<laughs> ใช่เราก็
มันเจ็บไหมคะช่วงนั้นเจ็บไหมคะ
เออก็นิดหน่อยฮะแล้วก็ด้วยความที่มันเกิดขึ้นเร็วมากแบบ
มัน
อะไรอย่างเงี้ยเลย
ปฏิเสธยากเลยใช่ไหมคะณเหตุการณ์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าครับแล้วก็พูดอะไรไม่ได้แล้วว่ามันไปแล้วอะไรเงี้ยก็ด้วยความแม่ลีน่าเขาคงแบบว่าตามอารมณ์ของเขาอะไรเงี้ยแบบอยากให้
อืม อืม
อืม
คนสนุกอะไรเงี้ยครับ
ณตอนนั้นเราคิดว่ามันเป็นการเล่นไหมหรือว่า
เล่นอยู่แล้วฮะแต่ว่าเราก็แค่ตกใจว่า <laughs> เล่นปกติเขาเล่นกันเหรอแรงอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เออ
ปกติเราติดตามผลงานของแม่ลีน่าจังไหมคะเพราะว่าจะได้รู้ว่านี่คือแม่
ใช่
สไตล์
เขาอย่าง
อ่าเข้าใจ
เขา
เงี้ย
อะได้ยินมาบ้าง ว่าหยุมหัวอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเฉยฮะแต่ว่ามันมา
เออ แต่หยิกจริง
อันนี้หยิกจริงเลย
หยิกจริงเจ็บ
ตกใจเฉยๆคนอื่นเขาอาจ
จริง
จริง
จะปกติแต่ผมตกใจไง
เออ เออเออ
แม่ก็ไม่ใช่นักแสดงเขาก็เล่นจริง
เออเออแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
เออ
หลังจากนั้นก็เห็นเราโพสทวิตเตอร์เนอะแต่หลายคนก็เป็นห่วงไออีโมจิสองตัวอะไรนั้นนะ
อ่าเพราะว่าสองเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันติดกันเลยไงทั้ง ดมแล้วก็จิกหัวเนี่ยเราก็ <laughs> พอไลฟ์เสร็จเราก็รู้สึกแปลกๆเลยก็เลย
อืม
โพสต์ทวิตเตอร์ไปว่าเออรู้สึกแปลกๆโดยแทนคำว่าอีโมจิอันนั้นนะฮะ
อืม
แต่มันเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราประสบปัญหาแบบนี้ในการทำงานนะคะ
ครั้งแรกครับที่เจอแบบเนี้ยฮะก็เลยรับมือ
อืมอืม
แล้วพอตอนจบแม่ลีน่ามาพูดอะไรกับเราไหมคะกับสิ่งที่เขาทำลงไปหลังจบไลฟ์
ไม่ถูกมากกว่า เขาก็บอกว่าอ๋อเป็นการแสดงนะลูกอะไรเงี้ยแม่อยากให้เป็นอยากให้ entertain แบบแม่มาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ค่ะ
แต่จริง
โอเค
จริงๆเราอยากให้เขาบอกก่อนเริ่มใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออเออบิวหน่อยบีฟหน่อย
เออ
อ่าบีบหน่อยแต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่มันเร่งรีบแม่ลีน่าเขาไลฟ์ไปแล้วแล้วผม
เนาะ
อืม
ก็ตามเข้าไปไลฟ์พอดีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ก็เลยไม่ได้ทันได้บีบอะไรครับ
จากที่ค่ายแบบว่าบอกว่าสภาพจิตใจของน้องเงี้ยต้องพักกะต้องพักก่อนมันขนาดไหนคะสภาพจิตใจหลังจากนั้นนะคะ
อืม
ก็ประมาณนึงครับไม่ได้เยอะมากเราแค่ตกใจเฉยๆครับว่าแบบ มีการ ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นก็แค่ตกใจประมาณนึงเลย
ถ้า moment นั้นมันโกรธไหม
อืม
ไม่ได้โกรธนะก็ตกใจมากกว่า
อืม
ตกใจแบบตกใจอย่างเดียว
อืม
ตั้งหลังไม่ทัน
ตั้งละ <laughs> เออ
เราก็ยิ้มอย่างเดียว
เออ
ให้
แต่หลังจากนั้นก็เกิดแบรนด์ลีน่าจังขึ้นมาเราไปขอโทษหรือคุยกับพี่ลีน่าจังไหมคะ
ก็เข้าไปคุยกับทางค่ายแล้วทางค่ายก็คือเข้าไปหาพี่ลีน่าจังแล้วเพื่อมอบกระเช้าอะไรเงี้ยแสดงความบริสุทธิ์ใจคือเห็นแม่ลีน่าจังเขาโดนว่าเยอะอะไรเงี้ยฮะ
อืม เออซึ่งส่วนตัวคือเราก็ไป มันเป็นภาพที่เราเหมือนเราไปขอโทษเนาะ
อืมพูดถึงกระทำนะ
เราได้ไปแบบ
กลายเป็นว่าเราเป็นคนที่เราแบบ
เรียกว่าเราเป็นเด็กในวงการดีกว่าฮะเขาเป็น พี่ใหญ่อะไรเงี้ยในวงการที่เขาทำมาเยอะแล้วเห็นเขาโดนด่าอย่างเงี้ยเราก็แบบอยาก
เออ
เอากระเช้าไปมอบให้เขาซึ่งเราไม่รู้แหละว่าเราผิดหรือเราถูกเงี้ยก็เราก็
อืม
อยากให้เขาสบายใจว่าเราเอากระเช้าไปให้เขานะครับอะไรเงี้ย
เออ
แต่เหมือนกัน
อะแต่หลายๆเสียงก็บอกว่าจริงๆเราไม่ได้ผิดไงทำไมเราต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ต้องทำก็ได้
เข้าใจฮะแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมผิดหรือว่าไม่ผิดหรือผมทำสีหน้าไม่ดีออกไปในกล้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่มันออกมาคือแม่ลีน่าจังเขาโดนด่าอะไรเงี้ยเราก็
แสดงว่าเราอยากเคลียร์ในส่วนของเรา
อะไรอย่างนั้นใช่คือเราก็เราไม่ได้โกรธเขานะอะไรเงี้ยก็แค่แบบตกใจเฉย
แล้วแล้วทางลีน่าแม่ลีน่าจังแบบมีขอโทษมีอะไรเรามั่งไหมคะ
ก็ให้กระเช้าเขา ก็พูดว่าอ๋อนี่เป็นการแสดงนะลูกไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยเราก็โอเคครับ
อ่า
แต่เขาคิดมากไหมที่เขาโดนโจมตีเขาโดนแบนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาบอกว่าเขาชินแล้ว
เขาชินแล้ว
เออ
<laughs> เขาชินไม่ปกติลูกไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยฮะ
แต่ในโซเชียลเขาก็ตีกันนะแบบว่าเราไม่ควรไปขอโทษนั่นนี่กลายเป็นว่า
แบ่งเป็นสองฝ่าย
เหมือน
เข้าใจฮะอันนั้นคือในโซเชียลแต่ว่าความบริสุทธิ์ใจคือแบบ
เออ
คือเราอยากทำไม
เราอยากสบายใจเราก็เอากระเช้าไปให้เขาเฉยไม่ได้คำขอโทษนะแค่เอาไปให้เขาเฉย
ส่วนตัวคือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าในส่วนตัวคือเราก็ผิดแต่เราก็ไม่ได้ผิด
เรา ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดแค่เอาไปให้เพื่อความสบายใจเฉยครับ
อืม
อย่างนี้เวลารับงานต่อไป
จริงๆ
เออต่อไปจะเป็นยังไงอะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ เออเราต้องแบบว่าเฮ้ยมีการได้เคลียร์
สกรีนงานมากขึ้น
อันนี้ก็คุยกับทางค่ายแล้วว่าควรสแกนให้ดีกว่านี้แล้วเราก็ควรลงไปดูบรีฟงานมากกว่านี้ด้วย
แล้วอย่างวันนั้นมีคนทางค่ายไปด้วยไหมคะมีคนดูแล
อืม
มีครับคนหนึ่งฮะ
อืม
เขาพยายามที่จะเข้าไปห้ามหรือแบบเฮ้ย
พยายามแล้วแต่ว่าถ้าจะให้ผมออกไลฟ์ตอนนั้นเลยหรือว่าอย่าหยุดตอนนั้นเลยมันก็จะดูแปลกๆนะมันก็ต้อง แบบว่าตรงนี้มันไม่โอเคนะอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
soft ลงนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่เหมือนวันนั้นรู้สึกว่าเหมือนเขามองว่าไม่ได้มีใครห้ามแต่มีแต่แรงเชียร์ว่า
อืมมีแต่แรง
อ
ให้ทำให้
เชียร์
ันนั้นน่าจะด้วยแบบคนดูไลฟ์ก็มาเยอะมั้งฮะแล้วมันด้วยแรงเชียร์เยอะ
ทำ
มันก็เลย
แต่เราคนเดียวคือน้อง
ไหลไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยใช่
แต่ทางฝั่งทีมเราก็พยายามทำแล้ว
ก็ทำแล้วครับ
อืม
<laughs> กลับมาถึง
ครอบครัวเลยเลยแม่
ครอบครัว ไปครอบครัว
เออไม่ต้องแฟนคลับแล้วครอบครัวเป็นไงบ้าง
อ่า
เออ
คะ
เขาถามว่าเจ็บไหมตกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาแบบ
เขากลัวเครียดมาก
เออ
เขาจิกจริงไหมหรือว่าแบบเขา ทำอะไรอีกไหมอะไรก็บอกก็ตามที่เห็นแหละครับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเขาก็แต่ผมก็บอกไม่เป็นไรครับก็แค่ตกใจเฉยๆอย่าง
ทีนี้หลังจากรับงานมันต้องคุย
ที่บอกไปบ่อย
detail ให้มันละเอียดเลยไหมว่าอะไรยังไงได้แค่ไหนห้ามอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ครับต้องคุย detail ให้ละเอียดเพราะผมก็คุยกับทางค่ายแล้วด้วยค่ายเขาก็แบบว่าวันหลังจะดูให้ละเอียดกว่านี้แล้วก็ผมก็จะเข้าไปดูรายละเอียดมากกว่านี้ด้วยจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ
อืม อืม
มีข้อจำกัดสำหรับเราไหมคะว่าแบบได้แค่ไหน
ถึง เออ
limit
จริงๆ limit ในการทำงานก็อย่างที่ผมทำทั่วๆไปนี่แหละฮะแต่อันนี้มันคือแบบอาจจะเป็นสิ่งแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลย
สิ่งแปลก
เหตุการณ์เฉพาะ
คือแบบ
<laughs>
หน้า
ๆที่เราไม่เคยเจอ
เหตุการณ์แปลกๆอะไรเงี้ยไม่เคยเจอก็ถ้าให้เป็นอย่างเงี้ยก็ขอแบบว่าให้เขาไม่เอาตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
มันคาดคิดไม่ทัน เออเออ
ถือเป็นประสบการณ์เพิ่มขึ้นไหมคะในวงการเนี้ย
เออ
ใช่ครับก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ผมแข็งแรงขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ
เออ
เตรียมรับมือรอบหน้าได้
เอออะตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างหลายๆคนก็เป็นห่วง
เออ
ไงฮะ
ก็ดีขึ้นแล้วเมื่อวานก็ไปไลฟ์กับน้องต้นก็ให้กำลังใจกันก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับ
อืม เออ พูดถึงน้องต้นตลอดเลยเนาะ
เนอะ
เอา
เอา
ตั้งแต่ต้นเลยแม่ตั้งแต่ร้องเพลงแล้ว
ทีนี้หลังจากเนี้ยค่ะยังจะกล้าสมมติว่ามีงานจ้างไลฟ์คู่กับแม่ลีน่าจังอีกอะยังจะ
คู่กับพี่เลน่าจัง
เออ
กล้าไหมหรือว่าหลอนๆไปแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คุยกับทางค่ายแล้วเหมือนกันทางค่ายก็คงบอกว่าช่วงนี้หรือว่า อีกสักพักใหญ่ๆเนี่ยก็คงยังไม่ก่อน
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
มีอะไรจะบอกแฟนคลับไหมคะที่ตอนนี้แบบแฮชแท็กแบนลีน่ากันใหญ่
เออ
อ่า
เลย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากกว่าครับที่เป็นห่วงผมมากๆซึ่งผมก็เข้าไปอ่านในแฮชแท็กของผมแล้วก็ของพี่ลีน่าด้วยอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณมากที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่ ห่วงความรู้สึกกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ดีขึ้นเยอะแล้วขอบคุณมากเลยครับ